สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกคุณนายตื่นสายที่บ้านเราค่ะ นี่สวยๆบานสะพรั่งเลยค่ะเพื่อนๆแหมน่ารักนะคะ สีชมพูทูโทนแบบนี้ก็น่ารัก สีแดงอมส้มแบบนี้ก็น่ารักนะคะ นี่ คุณนายตื่นสายปลูกในพื้นที่แดดจัดค่ะ เขาชอบมากๆเลยความแดดเนี่ยแล้วก็แม่ค้าก็เดินยากมากๆเลย ทั้งๆที่ตอนปลูกนี่เราเว้นช่องห่างทางเดินเอาไว้ประมาณ 80 เซนนะคะ แต่ว่าน้องเขาก็เนี่ยแหละค่ะ บานมาหากัน <laughs> คือออกมาหากันแบบอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นทางงูคดไปคดมานะคะ คือเขาจะฟูฟ่องเบียดกันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้กำลังตัดดอกไม้ส่งลูกค้าแบบเลือกสีนะคะ ลูกค้าเลือกสีได้เองตามชอบ แล้วก็สีนี้นะคะ นี่ดูหนูชี้ นี่ แบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเลือกสีเองเราขายให้สีละ10กิ่งราคา20 บาทค่ะ ถ้าสมมติว่าไม่เลือกสีเราคละสีให้นะคะ ชุดหนึ่ง20 สี 60 กิ่งราคา190 บาท ถ้าสมมุติว่าต้องการจำนวนสีเยอะๆนะคะ ตอนนี้คุณนายตื่นสายอย่างเดียวเราตัดได้ถึง100สีนะคะ100สี300กิ่งเราคละสีให้ค่ะ ก็คือตัดสีละ3กิ่งรวมกันไปไม่แยกสีนะคะ100สี300กิ่งค่ะ ราคา750 บาทรวมค่าส่งนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดให้ นี่ โอ้วนจะรอบแล้วสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ทักกันเข้ามานะคะ ที่ Line @yung ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ เดี๋ยววันนี้ยุงลาไปก่อน ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ